มาดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ครับ เพลงนี้อยู่ใน key A ครับ เริ่มต้นด้วย สาย 2 ครับ สาย 2 ช่องที่ 10 แล้วก็มาสาย 3 ช่องที่ 11 แล้วก็สลูดถอยหลังไป แรกเราลูดขึ้นมาก่อน สลับ สาย 2 ช่องที่ 10 แล้วมาสาย 3 ช่องที่ 11 หน้ามาสาย 2 ช่องที่ 12 ดัน 1 เสียง คลายลงมา pull off มา 10 12 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 12 ดัน 1 เสียง คลายลงมา แล้วก็ดีดช่องที่ 12 ตัวเดิม ถอยมาช่องที่ 10 pull off มา 9 สาย 2 ช่องที่ 12 สาย 1 ช่องที่ 9 สาย 2 ช่องที่ 12 จะเป็น pull off ก่อน 19 สาย 2 12 สาย 1 ช่องที่ 9 12 pull off มา 10 สาย 3 ช่องที่ 11 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 10 12 สายนี้แล้วถอยมาช่องที่ 10 ของสาย 2 pull off มา 9 สาย 3 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 9 และขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 hammer on มา 11 จากนั้นมาสาย 1 ช่องที่ 17 ครับ pull off มา 10 16 แล้วก็มาช่องที่ 14 17 16 14 สาย 2 ช่องที่ 17 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 16 pull off มา 14 สาย 2 ช่องที่ 17 สาย 1 ช่องที่ 14 สาย 2 ช่องที่ 17 สาย 2 ช่องที่ 15 pull off มา 14 สาย 3 ช่องที่ 16 ลงไปสาย 2 ช่องที่ 14 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 16 14 11 13 ตรงนี้ 14 13 ไปช้าๆก่อนตรงนี้ นี่ pull off มาเลย 17 16 14 2 16 17